ลมแรงมากครับเพื่อนครับดู โอ้โห มาทั้งลมมาทั้งฝนนะครับ ฝนมานิดเดียวแต่ลมโอ้โหสุดๆเลย ดูนะครับลม โอ้ เอา เบาเว้ยพอแล้วเว้ยเบาๆน่ากลัวแท้โอ้ดู ดูนะครับ โอ้โห ลม ดูครับ ดูดูดูบรรยากาศนะครับตอนนี้ฝนสาดเลย ดูเต็นท์ผมนะครับ ดู ไหน โอ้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  โอ้ โอ้ โอ้กระท่อมไหนแข็งอยู่ได้นะครับกระท่อมไหนไม่แข็งก็หลุด ตอนนี้ลมมาแรงมาก กระหน่ำเลยโอ้ อย่ามาแต่ลมเลยเบาๆเถิดพี่น้อง มาได้มาแต่ฝนก็พอแล้ว ดูนะครับ เพื่อนทุกคนโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอเคมาแล้วบ๊ายบาย